Give it to me like.
I love you.
อ่ะนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนๆนะสวัสดี FC ร้าน ONC Fishing Shop นะครับวันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เรามากันที่นะทุ่ง300ยอดนะครับกับไต๋แสบอีกแล้วนะครับนะก็นะครับวันนี้นะครับ เราจะเอาคันนะครับตัว prototype นะครับนะของคัน Zadis นะครับนะก็จะเอามา test นะครับในทุ่ง300ยอดนะครับว่าจะได้ผลงานขนาดไหนนะครับ power lift คันเป็นยังไง sense คันเป็นยังไงนะครับกับรอกนะตัวนี้นะครับเป็นตัว prototype ตัวใหม่เลยนะครับนะที่เอามานะครับนะก็นะครับกำลังอยู่ในช่วงการทดสอบอยู่ส่วนสาย PE นะครับวันนี้เราเตรียมมานะครับเป็นสาย PE Zadis นะครับ มัลติคัลเลอร์ นะตัวนี้นะครับเราใช้ PE 1นะฮะใช้แค่ PE 1พอนะครับแล้วก็สายช็อคหน้า30 ปอนด์นะครับของ Zadis นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับว่าเราจะได้มากน้อยขนาดไหนนะครับนะเราจะพยายามหาผลงานให้ได้มากที่สุดนะครับกับไต๋แสบ300ยอดนะครับคอยติดตามผลงานครับ ครับคัน Zadis prototype นะครับ มีตามนะมีตาม ค่อนข้างเยอะนะ กัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนนะครับ ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหนีหน่อยถอยหนีหน่อย ตามนะครับตามนะครับกัดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับอยู่ครับ โอ้โหตัวนี้เดียวนะครับ นี่นะ คัน Zadis นะครับตัว prototype นะครับรอก Zadis นะครับตัว prototype นะครับสาย PE นะครับ PE 1นะครับ PE 1 Zadis นะครับกับผลงานนะครับ แต้มที่3นะครับเช้านี้นะครับกับ หมาย300ยอดนะครับ โอ้โหหลุด
โอ้ย
หลุดนะครับ เสียงแน่นตับเลยกัดตับ โดนแล้วหมียางหมียางคัน Zadis ยกแม่งเลยนะครับนี่ นะครับ คัน Zadis นะครับจะออกเร็วๆนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว prototype นะครับสวยงามนะครับด้ามสวยงามนะฮะแล้วก็รอกนะครับก็จะเป็นรอกตัว prototype เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้จะเป็นอาจจะเป็น Zadis limited นะฮะกระซิบนะฮะแล้วก็ นี่ เหยื่อที่ใช้นะครับ นะเลียก่อนตี เต็มปากเต็มคำหมียางโอ้โห สุดยอดครับ หมียางนะครับตีก่อน เลียก่อนตีนะครับแล้วก็คัน prototype นะครับ รอก prototype Zadis น้ำหนักดีตีไกลนะครับ หมียาง มีตัวนะ กัดแล้วโดนครับหมียางหมียางคัน prototype นะครับ Zadis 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 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคัน Zadis นะครับตัว prototype นะครับเห็นไหม นะแล้วก็รอก Zadid Z1 นะครับนะกำลังจะออกเร็วๆนี้นะครับสาย PE 1.5 นะครับนะกับ เหยื่อตัวนี้เลย นี่เลยนะครับ โอ้โห หมียางของเรานะครับ เข้าไปในคอเลยนะครับบอกแล้วนะครับต้องตี ต้องเลียก่อนตีนะครับ ไซส์ดีๆเลยสวยๆ โอเคตัวต่อไป อ่ะนะครับก็นะครับจบไปอีกหนึ่งทริปนะฮะกับทริป300ยอดนะครับกับไต๋แสบนะครับนะเราก็มาที่นะครับ ของน้ำไหลนะครับที่ไต๋แสบนะครับนะวันนี้ก็นะคันนะครับตัว prototype นะครับนะเอาเข้ามาดูใกล้ๆอ่ะตัวนี้นะครับคัน prototype นะครับนะเป็นคัน Zadis นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้มันอาจจะเขอะๆไปหน่อยนะครับก็เลือดปลามั่งเมือกปลามั่งนะครับนะแล้วก็รอก Zadis นะครับรอก Zadis นะฮะที่กำลังจะออกมาณตอนนี้นะครับนะคันก็จะเป็นตัว prototype หรือว่าตัวทดลองรอกก็จะเป็นตัว prototype หรือตัวทดลองนะครับสายนะครับที่ใช้วันนี้นะครับก็สาย PE Zadis นะ PE 1นะครับPE Zadis มัลติคัลเลอร์นะครับแล้วก็เหยื่อวันนี้เลยนี่นะครับพระเอกในวันนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ แคมฟ็อกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับแคมฟ็อก นี่นะแคมฟ็อกนะครับนะยังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับที่ร้าน Open Sea Fishing Shop นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากไต๋แสบไว้ด้วยนะครับนะใครอยากมาสนุกสนุกแบบนี้นะครับก็ติดต่อไต๋แสบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรกับ Facebook ไว้ให้นะฮะนะครับอ่ะยังไงก็ฝากผลงานนะครับนะแคมฟ็อกนะครับนะมีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังนะครับผลงานวันนี้ก็นะครับร่วมๆ50 ตัวได้นะครับนะอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงต้องนะฝากกดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับนะสวัสดีครับ